แล้วสิ่งที่มีคุณค่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่ใช่แค่รัก แต่มันข้ามไปสู่ความศรัทธาได้เลย
ครับ
อย่างผมเนี่ยมีความศรัทธาในตัวสมุนไพรเบอร์หนึ่งของผม สุดชีวิตเลย
ครับ
วันนี้ถึงผมไม่ได้ตังค์ผมก็ทำผมก็บริจาคผมก็ให้ผู้คนเยอะแยะ
อืม ทำทองคำมา สิบเอ็ด ปี เปลี่ยนธุรกิจเลยที่ทองคำกับสมุนไพรเนี่ยจริงๆจะว่าไปแล้วมันก็ดูแบบคนละโลกเหมือนกันนะ
มันค่อนข้างจะคนละขั้วคน
สรุปได้ไหมครับว่าต่อให้ธุรกิจนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกตัวเลขมันก็ สองร้อย กว่าล้าน ถือว่าเยอะนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องยึดมั่นกับธุรกิจนี้ไปตลอด
ครับครับ
ถึงจุดหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นก็ได้อย่างที่เราได้ทำ
อ่าใช่ครับผมผมมีมุมมองอย่างนี้ว่าช่วงเริ่มต้นถ้าใครที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
เจออะไรที่เราสามารถทำได้
ทำก่อนเลย
ให้ทำไปก่อน
อืมครับ
เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะรอในสิ่งเจอในสิ่งที่ชอบเนี่ยบางทีไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ครับ
แต่อะไรที่ทำให้เราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ให้ทำไปก่อนแล้วเราพอเราเริ่มมีบางอย่างที่เป็นหลักแล้วเนี่ยเราค่อยๆมองหาสิ่งที่มีคุณค่าอย่างอื่น
อือฮึ
ที่อาจจะมาเป็นสำรอง
ครับ
แล้วสิ่งที่มีคุณค่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่ใช่แค่รักแต่มันข้ามไปสู่ความศรัทธาได้เลย
ครับ
อย่างผมเนี่ยมีความศรัทธาในตัวสมุนไพรเบอร์หนึ่งของผมสุดชีวิตเลย
ครับ
วันนี้ถึงผมไม่ได้ตังค์ผมก็ทำผมก็บริจาคผมก็ให้ผู้คนเยอะแยะเพราะอย่างที่ผมบอกผมเห็นนะชีวิตลูกค้าผมหายเนี่ยผมก็รู้สึกมีความสุขแล้ว
อืม มันเป็นความสุขที่ บางทีอธิบายคนอื่นก็ไม่เข้าใจ
มันเป็นเรื่องยากครับเพราะว่า
มัน <laughs> มันต้องสัมผัสเองนะ
ในภาวะของของยุคยิ่งยุคสมัยเนี่ยเป็นภาวะที่ต้องเร่งรีบหาเงิน
<laughs> ครับ
คนมันหิวกระหายกัน
อือฮึ
ทำให้คนบางทีมีวิธีคิดที่อาจจะแค่เอาตัวรอดก็ไม่ได้ผิดที่จะแค่เอาตัวรอดแต่เอาตัวรอดได้แล้วเนี่ยให้ตระหนักอยู่เสมอว่ามองหาในสิ่งที่มีคุณค่าที่มากกว่าเดิมครับ
รอดด้วย อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเราเราเชื่อและเป็นนโยบายของบริษัทตอนนี้คือทำธุรกิจที่มีคุณค่าจริงๆต่อสังคม
ครับผม
แล้วมันจะอยู่ได้
มันจะอยู่ได้ครับเพราะมันจะข้ามไปสู่ความศรัทธา
อืม
ผมใช้คำว่าศรัทธาเนี่ยบางทีแม้ว่ามันจะไม่ว่าจะตัวเองจะลำบากยากแค้น
ครับ
ความศรัทธาบางครั้งเนี่ยยอมตายได้
อือฮึ
นะครับแต่เราเนี่ยเป็นนักธุรกิจอย่างที่บอกไปแล้วว่าการที่เป็นนักธุรกิจเราหาหนทางที่จะทำเงินอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีกำไรกำไรเนาะ ครับ
เราต้องหาโอกาสในการทำเงินให้เราอยู่ได้แล้วเรามีเงินปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถทำในสิ่งที่เราศรัทธาได้มากขึ้นอีกหลายเท่าตัวผมว่าวิธีการแบบนี้มันไม่ได้เห็นในทันทีแต่อยากให้เข้าใจว่ามันมันมีเวลาของมันมีเวลาที่เราจะต้องอดทนรอคอยทุกอย่างไม่มีไม่มีเร็วคนที่รวยเร็วเนี่ยไม่มีผมไม่เชื่อว่าเร็วๆจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้
อืม มี ครับยกเว้นถูกหวย
แล้ว
ฟลุกปุ๊บ
ยกเว้นถูกหวย
รวยเลยแต่ก็จนเร็วเหมือนกัน <laughs> ครับ
ครับบางคนก็รักษาไม่ได้ ใช่
อ้าว